พันภูผาโคกหนองนาโมเดล พาทุกท่านมาอัปเดต สวนในช่วง ปลายฤดูฝน นะครับ ด้านนี้เป็น ต้นแปลง นะครับ ซึ่งจะมีร่องน้ำ แล้วก็ต้นไม้สองฝั่ง ตลอดแนวเข้าไป นะครับ นี่เป็นบริเวณทางเข้า นะครับ ด้านนี้ ก็จะมี ยางนานะครับ ซึ่งปลูกเอาไว้เป็นหลักแดน ของพื้นที่ในอนาคตนะครับ หลังจากที่เรา ได้ตัดสางหรือใช้ไม้ ที่โตเร็ว ไปแล้วเนี่ย ก็จะเหลือไม้ที่ติดพื้นที่ เป็นเขตแดนตลอดแนว ของพื้นที่เลยก็คือยางนา นะครับ ริมเขตร่องน้ำต่างๆนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเราก็จะแทรกยางนาไว้เป็นระยะ เพื่อ ให้เป็น ไม้ติดพื้นที่ในอนาคต นี่ต้นหนึ่ง นะครับสำหรับยางนา โตดีครับ ตั้งฟอร์มได้แล้วเนี่ยก็จบนี่ก็อีกต้นหนึ่ง นะครับ สูง งาม ถือว่ามีความสมบูรณ์นะครับ ตาม step โตได้ตาม step ปกติ นะครับสำหรับอุโมงค์สัก ซึ่ง เป็นอุโมงค์ทางเข้าพื้นที่ตลอดแนว นะครับ แล้วก็ ชั้นล่างก็จะมีกันเกลา มียางนา มี ไม้ไฮไลท์ ก็คือ พยอม นะครับ และไม้แดง สลับกันไปเป็นแนว ชั้นที่สอง แบบนี้ครับ นะครับนี่ไม้แดง สูง ส่วนนี่คือกันเกลาครับ ไม้กันเกลาเนี่ย ชอบ อยู่ริมน้ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่เป็น ยางนา ครับ ก็ จะสลับกันไป ในแถวที่สอง นะครับทั้งสองฝั่ง นะครับทั้งสองด้าน นะครับ เพื่อ ให้เป็นไม้ไว้ทดแทนนะครับสำหรับไม้โตช้า ส่วนด้านนี้จะมีประดู่ด้วย ครับไม้ประดู่ แทรกไว้ นี่ครับ ขอบเขตแดนจะมียางนา ปีนี้ถือว่าตั้งฟอร์มได้สวยงามครับสำหรับยางนา ร่องน้ำด้านนี้เนี่ย จะเป็นร่องน้ำใหญ่ ถือว่ากักเก็บน้ำแล้วก็ทำ ระดับแตกต่างกันไป นะครับมีลึกบ้าง ตื้นบ้าง นะครับ เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำ นะครับยิ่งต้นไม้ใหญ่ยิ่งเป็นการ ซับน้ำ และเป็นเหมือน ธนาคารน้ำไปในตัวด้วย นะครับ มาดู ช่องนี้ นี่ก็จะมีสะเดาครับ สะเดา ริมสุด นะครับ ริมสุด แดนเนี่ยก็จะเป็นยางนา นะครับ กล้วยด้านนี้เนี่ยก็ยังพอได้ใช้สอยได้ ใช้ประโยชน์อยู่ นะครับผิดกับด้าน อื่นๆนะครับ เมื่อต้นไม้โตแล้วเนี่ยเขาก็จะ ยุบตัวลงไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะเปิดทางให้ต้นไม้ เป็นสัดส่วนใหญ่ นี่ก็เช่นเดียวกันครับเป็นแนว อุโมงค์ นะครับไปรอบพื้นที่เลยเหมือนกันอันนี้เป็นแดนอีกฝั่งหนึ่งเป็นแดนฝั่งทิศตะวันออก นะครับส่วนคลิปก่อนเนี่ยเป็น ด้านทิศตะวันตก นะครับ ก็จะทำเป็นอุโมงค์นะครับ เป็นยางนา นะครับ ขอบนอกเนี่ยยางนาต้องยืนพื้นไว้เป็นไม้ติดพื้นที่ นะครับ นี่เป็นไม้แดง ไม้แดงก็สวย นะครับตรง เช่นเดียวกันสูงครับ สูงไปแล้ว นะครับ นี่เป็น ยางนา สลับ ถัดมานะครับ นี่ก็เป็นไม้แดง เช่นเดียวกัน ก็สูงขึ้นไป นี่เป็น มะฮอกกานี เป็นยางนา แล้วก็ไม้แดงไม้แดงสูงครับ โตสูงเนื่องจากไม้แดงเนี่ยพอ ในปีแรกเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างยางนากับไม้แดงเนื่องจาก ยางนาเนี่ยต้องการ ดินที่ชุ่มน้ำหน่อย แต่ไม้แดงเนี่ย <coughs> เมื่อรดน้ำแล้วผ่านแล้วเนี่ย เขาจะชอบ พื้นที่โคกแล้งอย่างเงี้ยครับจะโตได้ดี จะโตได้ดีอันนี้คือ ลักษณะของ ต้นไม้ แต่ละชนิด นี่ก็เป็นไม้แดงเหมือนกัน แล้วก็ นี่เป็นพยุง พยุงต้นนี้ก็สูงครับ สูงแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ย มี นกกระจาบ มาทำรังเนื่องจากได้ร่มเงาเป็นอย่างดีแล้ว สำหรับพยุงต้นนี้ แล้วก็ มีผึ้ง นะครับมาทำรังเรียบร้อย เห็นไหมครับ ในปีนี้เนี่ยถือว่าพื้นที่ มีสภาพแวดล้อมที่ ร่มเย็น นะครับเป็นที่อยู่อาศัยของ ธรรมชาติและสัตว์ต่างๆได้แล้ว นะครับ นี่เป็นต้นมะฮอกกานี ถัดไปก็เป็นพยุงอีกต้นหนึ่ง ก็จะ เป็นสลับกันไปอย่างนี้ครับ นี่เป็นต้นแดง ถัดไปก็ จะเป็นยางนา ก็ถือว่า ยางนาปีนี้ตั้งฟอร์ม ได้ดี แล้วก็ไม่ต้องห่วง ต่อไป การปลูกต้นไม้เนี่ย อาศัย เอา ความสะดวกเป็นหลักครับ เนื่องจากเราไม่ได้มีเวลามาเฝ้ามากนัก ช่วงนั้นเนี่ย เป็นปีแรกที่โควิด นะครับ ระบาดพอดี ก็เลยมีเวลาที่จะมาปลูก แล้วก็รดน้ำเนี่ยรดครั้งแรก ช่วงนั้นผมใช้ เรือลำเล็กๆนะฮะสั่งซื้อมาแล้วก็เป็นเครื่อง ลอยตามร่องน้ำ พอขุดปลูก คุมฟาง แล้วรดน้ำตามเลยครับ เนื่องจากเราปลูกเต็มพื้นที่เนี่ย ก็ถือว่าต้องต่อสู้เอาการอยู่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นก็ เข้าสู่ฤดูฝนก็ให้ธรรมชาติดูแลเลยพอผ่านไปแล้ว ในปีแรกผ่านฝนในปีแรกไปแล้วก็ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการให้น้ำหรือรดน้ำ พรวนดินใดๆเลย นะครับสำหรับสวนเรา ก็ ต้องการให้เป็นธรรมชาติจริงๆให้ ต้นไม้หรือพืชต่างๆที่ปลูกแต่ว่าเราจะมีกล้วย ปลูกสลับเป็นระยะ ในปีแรกๆ2 ปีแรกเนี่ยเราจะได้ ในเรื่องของกล้วย เป็นหลักก่อน นะครับ ก็จะเห็นต้นยางนา อยู่เป็นหลัก ใกล้กับ เขตแดนของพื้นที่ นะครับ นี่คือด้านหน้าทางเข้า ก็จะให้ชมเป็นการอัปเดต นะครับ แก่ ท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วโอกาสต่อๆไป ก็ จะมาอัปเดตและนำเสนอ ตามจังหวะและโอกาส มาให้ ได้ชมกัน ก็จะเหลือแค่ วิธีการจัดการ นะครับให้เกิดประโยชน์หรือให้เกิดความเหมาะสม แก่พื้นที่ ต่อไป นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ